สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ นะครับ นิดนึงนะครับ เพราะว่า โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในวันพรุ่งนี้ ผมถือว่าเป็น แมตช์ที่มี แฟนบอลนะครับ ครอบครัวฟุตบอลไทย ได้หลายท่านนะครับ อยากจะชม เพราะว่าที่ผ่านมา 3-4 แมตช์เนี่ยเป็นเรื่องจริงครับ จากที่ผมดูคอมเมนต์ ต่างๆเนี่ยมี แฟนบอลหลายคนเนี่ย ไม่สามารถจะรับชมได้สำหรับแมตช์นี้นะครับ คือการถ่ายทอดสดนะครับทางสปอนเซอร์ AIS Play เนี่ย ทางบริษัทเขาซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็มาทำการเผยแพร่ทาง AIS Play ซึ่งหลายๆคนก็ ยังไม่เคยใช้บริการของ AIS Play นะครับ มันจะมี 2 ระดับนะเท่าที่ผมดูนะครับ ซึ่งผมต้องออกตัวก่อนว่าความรู้ทางด้านนี้ผมมีไม่เยอะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายใดในการ ชมทางกีฬาเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าผมพอจะพูดได้ ผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆที่อยากจะชมการถ่ายทอดสดวันพรุ่งนี้ นะครับระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติอินโดนีเซีย ซึ่งผมถือว่าเป็นแมตช์สำคัญนะ เป็นแมตช์สำคัญของอาเซียนเลยนะครับ เพราะว่าสำคัญเอาข้อเดียวก็พอ ว่าในระยะที่ ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย ผมพูดงี้เลย ตั้งแต่ปีใหม่มาตั้งแต่โค้ชอิชิตั้งแต่มาดามแป้งขึ้นดำรงตำแหน่งเนี่ย ที่ฟุตบอลไทยเรามีเขาเรียกว่ามีกระแสมาเลย มีความตื่นตัวขึ้นมานะครับ ในวงการฟุตบอลไทยและเห็นแสงสว่างข้างหน้า ที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียเนี่ย นะครับ แม้กระทั่ง U16 ในโค้ชเจเด็ดมีลาภก็ประกาศแล้วครับว่าจะนำพา U16 ของเราในชุดของปรเมศนี่แหละ ไปถึงฟุตบอลโลกให้ได้ นี่คือความคึกคักพิเศษมากสำหรับปีนี้ครับ แต่นะครับ ในชุดเยาวชนเรา U19 เนี่ย นะครับก็อาจจะมีเหตุผลบางประการนะครับ จึงไม่ได้มีการถ่ายทอด ออกมาทางฟรีทีวี แล้วก็ไม่ได้เอามาลงในเพจช้างศึก ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้เลย นะครับ เราก็ต้องเห็นใจ บริษัทที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาครับ ก็ลองเข้าไปใช้บริการ นะครับ วิธีการนะครับ ผมจะบอกวิธีการง่ายๆ ผมไม่มีความรู้มากนะ ต้องออกตัวก่อน แต่ผมรู้สึกว่าผมต้องพูดแล้วแหละ เพราะผมอยากให้เพื่อนได้ดู เพื่อนคนไหนที่ไม่รู้จะดูยังไงในฟังผมให้ดีนะครับ มันจะมีไม่กี่ช่องทางที่ผมจะพูดรวบๆไปเลยว่าจะดูยังไง นะครับ ข้อที่1ถ้าเกิดท่านอยู่ตามต่างจังหวัดนะครับ ถ้าที่บ้านท่านน่ะทีวีท่านน่ะ ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกจังหวัดหรือเปล่า แต่ในทุกจังหวัด ตามต่างจังหวัดเนี่ยจะมีเคเบิลท้องถิ่น นะครับ ในจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย ทีวีผมเนี่ย สามารถดูได้ทุกช่อง เพราะว่าเคเบิลที่นี่เนี่ย จังหวัดที่ผมอยู่เนี่ย เขาเอามาโอ้โหเป็นร้อยช่องเลยครับ AIS ก็อยู่ในเครือข่ายที่เขาซื้อลิขสิทธิ์มาสำหรับให้ผู้ชมตามบ้านเนี่ยได้ดูด้วย ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของจังหวัดผมไปสำหรับเครือข่ายเคเบิลจังหวัดผมนะ ผมก็สามารถชมทางจอใหญ่ได้เลย ทางเคเบิลนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน มีมิตรสหายหรือมีเพื่อน นะครับที่มีเคเบิลในบางจังหวัดนะลองเขาเช็คดูว่า มีช่องกีฬาของ AIS ไหม ถ้าเกิดเช็คเห็นแล้วเนี่ย นะครับก็สามารถขอดูกับเขาได้นะครับ อาจจะเป็นเพื่อนนะครับ เป็นมิตรไปนั่งดื่มเบียร์กินด้วยกันก็ได้ครับ เป็นญาติมิตรสหาย เป็นญาติพี่น้องหรือว่าเป็น อันนี้เป็นช่องทางนึงที่ง่ายที่สุด ง่ายแล้วไม่ต้องเหนื่อยที่สุดครับ ได้ดูด้วย สำหรับนะครับ AIS Play เนี่ย จะมีลักษณะผมดูเข้าไปดูแล้วมันจะมีแค่2บริการบริการพื้นฐานคือสำหรับลูกค้า AIS คือท่านใช้โทรศัพท์เครือข่ายของ AIS อยู่แล้วเนี่ย ท่านสามารถโหลดแอป AIS Play นะครับ เข้าไปใน ตารางโหลดแอป หรือท่านจะเข้าไป AIS Play ในเว็บไซต์เลยก็ได้ครับ แล้วท่านก็ไป เข้าไปล็อกอินเข้าไป นะครับถ้าท่านเป็นลูกค้าท่านก็สามารถดูได้เลยครับทัวร์นาเมนต์นี้ดูได้เลยครับไม่ต้องเสียค่าบริการนะ สำหรับลูกค้าของ AIS ทั่วประเทศเลย ถ้าท่านมีโทรศัพท์ นะครับ ถามลูกสาวถามคุณน้าถามคุณพ่อคุณแม่ว่า มีใครใช้ AIS รายเดือนบ้าง โทรศัพท์เครื่องนั้นดูได้เลยครับ สามารถเปิดเข้าไปในแอป AIS Play แล้วกดเข้าไปในลิงก์ไลฟ์สดดูได้เลยครับ ไม่ได้เสียค่าบริการแม้แต่บาทเดียว นะครับ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้เป็นสมาชิกหรือเป็นลูกค้าของ AIS เนี่ย นะครับ ถ้าท่านจะไปสมัครเพื่อที่จะ เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ สมัครเป็นรายเดือน ท่านก็มีสิทธิพิเศษในการได้รับชมรายการต่างๆ มากมายครับใน AIS นะครับ ก็เข้าไปดูครับว่ามันราคาเท่าไหร่ หรือมันมีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือโทรศัพท์ ของลูกท่าน ของญาติพี่น้องท่านหรือของเพื่อนท่านนั่นแหละครับ ที่เขาใช้บริการ AIS เนี่ย นะครับ ท่านสามารถ นะครับโหลดแอปมาแล้วก็ ขอรหัสการใช้บริการนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใช้ได้ เข้าไปปุ๊บ รายการฟุตบอลรายการนี้นะครับ ทาง AIS เนี่ยใจดีครับ ให้ใช้ชมฟรีครับ สำหรับลูกค้า AIS มีบางท่านนะครับมาบอกว่า เราไม่ต้องเป็นลูกค้า AIS ก็ได้ แค่โหลดแอป AIS Play เข้ามาแล้วดูได้เลย คือผมลองดูแล้วครับ ก็ดูได้เฉพาะไฮไลท์นิดเดียวครับ หลังจากนั้นเนี่ย AIS ก็บอกว่าจะต้องสมัครการใช้บริการ หรือคุณต้องเป็นสมาชิก คือถ้าเกิดคุณใช้โทรศัพท์ของ AIS เนี่ยนะครับ คุณกดล็อกอิน แล้วคุณกรอกหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปในช่องล็อกอินเนี่ยเขาจะส่งรหัสกลับมายังโทรศัพท์คุณครับ แล้วคุณเอารหัสนั้นกรอกเข้าไป แล้วคุณสามารถเข้าไปดูบอลคู่นี้ได้เลยครับ เราต้องลองดูครับสำหรับผู้ที่ใช้บริการบ่อยๆ แล้วคงคล่องนะครับ แต่ที่ผมพูดในคลิปนี้ไม่มีอะไรครับสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยใช้บริการเนี่ยน่าเห็นใจครับ หลายคนยังไม่รู้เลยน่าจะดูยังไงอ่ะหลายคนยังไม่รู้ครับว่าจะดูยังไง อันนี้ผมให้ช่องทางนะครับ อยากจะให้ทุกคนได้รับชมฟุตบอลคู่นี้นะครับ ใช้เบอร์โทรศัพท์ของ AIS ครับ ที่เป็นรายเดือนนะขอรหัสมา ล็อกอินเข้าไปแล้วกรอกรหัส เข้าไปหน้ารายการเราสามารถคลิกดูรายการฟุตบอลนะครับ ถ่ายทอดสดคู่นี้ได้เลยครับ ทุ่มครึ่งวันพรุ่งนี้ ไม่เสียค่าบริการครับสำหรับลูกค้า AIS ที่ใช้โทรศัพท์รายเดือนนะครับ อันนี้เป็นช่องทางที่ผมคิดว่าเป็นช่องทางที่พอจะทำได้นะ ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ผมบอกเนี่ยได้รับชมแน่นอนครับ 100%นะครับ ถ้าใช้โน้ตบุ๊กอยากจะดูจอใหญ่ๆหน่อยใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ ท่านเข้าไปใน AIS Play หรือโหลดแอป AIS Play ลงมานะครับ กดเข้าไปแล้วก็ท่านใช้เบอร์โทรศัพท์ของท่านที่เป็น AIS รายเดือนเนี่ยขอรหัสมาครับ ล็อกอินเข้าไปในคอมพิวเตอร์ท่านเลยนะครับล็อกอินเข้าไปแล้วท่านจะดูในหน้าจอคอมพิวเตอร์ท่านได้เลยครับสำหรับฟุตบอลคู่นี้ แต่ที่ง่ายที่สุด ถ้าเคเบิลจังหวัดไหนนะครับ ที่มีช่องเยอะหน่อยส่วนมากทุกวันนี้เคเบิลเขาแข่งกันอยู่แล้วครับ ทุกจังหวัดเนี่ยเขาจะมีช่องกีฬามากมายช่องภาพยนตร์มากมายครับ ดูไม่หมดหรอกนะครับ ปกติผมก็ไม่เคยดูหรอก ก็ให้แต่ลูกๆดูการ์ตูนบ้างดูรายการที่เขาชอบ ส่วนมากผมก็ใช้คอมพิวเตอร์ผมหรือใช้มือถือ ผมก็จะไปดูเฉพาะฟุตบอลคู่สำคัญแบบนี้เลยครับ จอใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสะดวกเนี่ยผมสะดวกในคอมพิวเตอร์ครับเพราะว่าผมต้องทำคลิปด้วย ผมก็เปิดโน้ตบุ๊กนะครับ ในการที่จะรับชม ผมใช้นะครับเบอร์โทรศัพท์สมาชิกของ AIS เนี่ยแหละครับ ในการขอรหัสมาแล้วผมก็ล็อกอินในคอมพิวเตอร์ผมเข้ารับชมครับ เรื่องแบบนี้เหมือนมันง่ายครับสำหรับคนรู้ แต่คนที่ไม่รู้เนี่ยมันยากครับ ผมเข้าใจ วันพรุ่งนี้เนี่ยฟุตบอลคู่นี้สำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการชิงชนะเลิศนะ U19 ปี ที่เรามีโอกาสได้แชมป์สูงมากครับ จะได้แชมป์ยังไง เดี๋ยวผมจะนะครับ วิเคราะห์ให้ฟังวันพรุ่งนี้ก่อนแข่ง และที่สำคัญกว่านั้นคืออินโดนีเซียเนี่ยเขาปรารถนาเจอทีมชาติไทยมากนะครับ ครึ่งปีแล้วนะครับ ที่ไทยอินโดนีเซียไม่เคยเจอกันตั้งแต่มกรามาเลยนะตั้งแต่มีทัวร์นาเมนต์สำคัญมาเนี่ยอินโดนีเซียเขารอมาครึ่งปีแล้วครับที่เจอทีมชาติไทยเนี่ยเพราะว่าทีมชาติไทยกำลังพุ่งขึ้นมาและอินโดนีเซียเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนหลังจากที่คือทัวร์นาเมนต์เนี่ยชิงแชมป์เอเชียเมื่อต้นปีเขาล้มเหลวครับเขาตกรอบ แล้วเขาเริ่มมาพัฒนาทีมเขานะครับโอนตัวผู้เล่นสร้างกระแสขึ้นในประเทศเขาอย่างมโหฬารเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมานะ3 เดือนที่แล้วเขาเริ่มประกาศตัวเป็นเจ้าอาเซียน หลังจากที่เขาเริ่มจะประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลก แล้วมีทีมชาติไทยหรือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ที่เป็นก้างขวางคอเขาอยู่อะทำอย่างไรก็ได้ที่เขาจะชนะทีมชาติไทย แต่มันเหมือนกับเดินเป็นคู่ขนานครับ ไม่เคยเจอกันเลยนะครึ่งปีเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกจริงๆถึงแม้จะเป็นชุดเล็กนะอายุ19 ปี อินโดเขาจะเจอไทย เพราะฉะนั้นอินโดใส่เต็ม max เราแน่นอนครับ ผมจะคิดว่านี่นะเป็นคู่สำคัญคู่เดือดในอาเซียนเลย เพราะอินโดเขาอยากจะชนะไทยมากๆเลยนะครับ เพื่อกระแสเพื่อความนิยม เพื่อความสุขของคนอินโดนีเซียเขาทั้งชาติเลย เขาอยากจะชนะทีมชาติไทยมาก แล้วเขาจะได้เจอเราสมใจแล้วครับ คืนนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านของฟุตบอลเราช่วยกันดูช่วยกันเชียร์ครับ ส่งกำลังใจให้น้องๆเราเยอะครับU19 ท่ามกลางกองเชียร์เขา2-3 หมื่นคนเนี่ย ผมอยากได้กำลังใจจากครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ชมคู่นี้นะฮะส่งกำลังใจให้น้องเยอะๆนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษครับ หวังว่าท่านจะพอฟังผมเข้าใจนะครับ ว่าดูอย่างไรสำหรับบอลคู่นี้นะครับ คลิปนี้มาบอกกล่าวเรื่องนี้แค่นี้แหละครับ ขอบพระคุณมากครับ